เอาละครับผมในที่สุดก็ถึงเวลาครบรอบ 9 ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะเขาก็จะมาแจกตัว SSR กับ SR เป็น เสี่ยงดวงนะครับผมครบรอบ 9 ปีนั่นเองนะครับผมเอาละครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันหน่อยดีกว่าในเมื่อเขาอัปเดตแล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างนะครับผม เอาละครับผมอย่างแรกเราก็ต้องมาที่กาชาปินกันนะครับผมตอนนี้เขาจะมีเลือก2อย่างทั้งที่ดูกันก็คือสีแดงและสีเขียวนะครับผมสีเขียวเป็นกาชาปินสีแดงจะเป็นโมกุนะครับผมซึ่งคนอย่างผมชอบเสี่ยงดวงเยอะเพราะผมจะเลือกกาชาปินนะครับเพราะฉะนั้นรอบแรกเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะหยอดลงตรงไหนนั่นเองนะครับ ผมจะหมุนลงตรงไหนนะครับผม เอาละครับผมนี่ก็เราจะเข้ามาสู่ 9 ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะมีตั๋ว 9 ปีมาเรียบร้อยนะครับผมก็คือตั๋วซื้อและหยิบนะครับผมตัวละครพิเศษได้นะครับ แล้วก็จะมีชุด special ของเฉพาะ 9 ปีนะจะขายแค่เฉพาะช่วงนี้นะครับผมถ้าอยากได้หลังจากนั้นต้องรอปีหน้านะครับผม แล้วก็จะมีตั๋วอาวุธ 9 ปีเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งอาวุธก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากนะครับผมแต่ถ้าถามความเห็นโดยส่วนตัวละกันนะครับผมก็สิ่งที่น่าแลกที่สุดสำหรับผมที่ให้ก็จะมีแค่อาวุธของเลกาเลียนะครับผมที่เป็นอาวุธ tier 2ที่เขาหากัน อย่างเช่น อันนี้นะครับผม เขาเรียกอะไรส่วนใหญ่จะเรียกช้อนกิมนิวนะครับผม จะเป็นของแมกนา2นะครับผมหรือถ้าเป็นแสงก็จะเป็นชิ้นนี้นั่นเองนะครับผม ที่เหลือก็จะมีมืดชิ้นนี้นะครับผมแต่โดยส่วนใหญ่ผมคิดว่าของพวกนี้ก็ยังถือว่าฟาร์มง่ายอยู่นะครับแต่สำหรับคนที่ขี้เกียจรอนั่นเองนะครับผม
Okay.
หรืออาวุธถัดไปนะผมที่จะ สามารถแลกที่เขาแลกกันเมื่อก่อนนะครับผมก็จะมีอันนี้ครับผมอยู่ในหัวข้อ Epic นะครับผม ก็จะเป็นแบบโบราณโบราณหน่อยนะครับผมก็จะเป็น อันนี้เป็นคาถาครับผมเป็นคาถาของ Anubis นั่นเองนะแต่จริงๆ Anubis ตอนนี้รู้สึกกลายเป็นแบบ ตีเองคนเดียวแล้วไม่ใช่ให้คนอื่นช่วยตีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นบอสที่ค่อนข้างน่ารำคาญนิดหน่อยนะครับ ก็ด้วย skill ที่เขาใช้คือส่วนใหญ่จะไว้ใช้กับ pool อาวุธที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีกับ damage cap นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนที่อาวุธใส่ต่างกันนั่นเองนะครับผม มันก็จะเป็นชิ้นหนึ่งใน pool ในหลายๆ pool แล้วกันนะครับผม และอันที่ฟาร์มยากๆหน่อยก็จะเป็นเมอร์ลิกนั่นเองนะครับผมเพราะมันต้องฟาร์มให้ drop ไม่พอนะครับเราต้องไปหาอนิมามันให้ครบ100อันเพื่ออัพเป็น4ดาวด้วยนั่นเองซึ่งที่เขาจะแลกกันก็จะมีมาเจสตานะครับผมสำหรับธาตุมืดนั่นเองนะครับผมจะเพิ่ม def ขึ้นอยู่กับเลือดที่ลดลงนะครับผมแล้วก็ตัวมันจะเพิ่มพลังโจมตีและ def ด้วยนะเป็นแบบ medium นั่นเองนะครับผม แล้วอีกชิ้นหนึ่งน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้กันหรือเปล่านะแต่ก็ skill จะคล้ายๆกับมาเจสตานะครับผมก็คือธนูตัวนี้นั่นเองนะครับผมเพียงแค่เปลี่ยนจากธาตุมืดเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมแต่ไม่แนะนำนะครับผมพวกอาวุธที่หาง่ายๆจริงๆอย่างอาวุธมังกรก็ถือว่าหาง่ายนะครับผมเพราะงั้นก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ ไปเกาะๆเขาเอาผมว่าคิดว่าไงก็น่าจะ drop ง่ายอยู่ยิ่งช่วงคุณ drop ตกบ่อยๆเนี่ยก็จะตกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผม ส่วนโอไพมาเนี่ยครับผมไพมอลเนี่ยตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับผมเพราะเราสามารถตี drop ตกได้อย่างง่ายดายเพราะมันเป็นพวก Special Quest ไปแล้วนั่นเองนะต่อให้แลกก็ไม่ยากต่อให้หาก็หาไม่ยากเท่าเดิมแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นโอไพมอลตัวนี้กับไพมอลตัวนี้ก็ยิ่งมันจะเป็นเซโน ก็แค่ถ้าเกิดขี้เกียจ ก็แลกได้แต่จริงก็ไม่น่าเพราะมันฟาร์มง่ายอยู่นะครับผมหรือแม้แต่ Proving Ground ก็เช่นเดียวกันครับผม แต่ก็ยังบอกครับผมมันมาพร้อมกับ skill เต็มทั้งหมดเท่ากับว่าเราไม่ต้องเสียเวลาหาของ uncap เรามาปุ๊บได้เต็มปั๊บมันก็ช่วยประหยัดเวลาแต่ถามว่าของฟาร์มง่ายไหมมันก็ง่ายกว่าหลายๆชิ้นนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ที่เหลืออยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วครับว่าอยากจะได้ของชิ้นไหนก่อนนั่นเองนะครับผมและถัดมาเรามาดูของที่ login กันก่อนละกันนะเพราะเขาอัปเดตใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมอันนี้คือเขาปัด ตัวหยอดมาแล้วนะซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมี item พิเศษขึ้นมาแล้วนะครับผมคือชิ้นพวกนี้นั่นเองครับที่ไว้อัพกับอาวุธ Grand Limit รุ่นเก่าๆนะครับผมเป็นเพิ่ม stat พิเศษนั่นเองเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูอีกทีนะ ซึ่งให้มาคนละ1ชิ้นตั้งแต่ต้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่านี้จะมีคริสตัล200 ที่ login จาก Skyleaf Skyleaf คือการที่เราลงโปรแกรม Skyleaf บนมือถือและ login ผ่านอันนั้นเราจะได้เพชรเพิ่มอีก200ต่อวันด้วยนะครับผม ส่วนใหญ่ใน Play Store เราไม่มีนะครับผมต้องไปลงจาก Cool App เท่านั้นนะครับผม นี่จะเลื่อนกลับให้ดูเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นที่จาก login ปกตินะครับอีก200แล้วก็ทุกวันจะได้ตั๋ว Birthday นั่นเองนะผม SR หรือ SSR นะครับผม และนี่ก็คือของเก่าผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยจะเป็นของเก่าที่ผมหยอดได้ทั้งหมดที่เป็นแกนละมั้งถ้าจากที่ดูตรงนี้นี่คือ สงสัยผมจะออกอาวุธ grand ธาตุมืดนี่ค่อนข้างเยอะนะ10 อันที่เหลือก็อยู่พอๆกันนั่นเองนะครับผม ส่วน Energy Ball นี่เขาก็ให้เป็นปกติอยู่แล้วนะสำหรับพวกนี้ อ๋อโอเค มันก็จะตกที่ประมาณนี้ของ 9 ปีนั่นเองนะครับผม คราวนี้เราจะมาดูอาวุธ grand กันนะครับผมที่เพิ่มเป็นพิเศษเราก็ดูง่ายๆนะ เปิดมาเห็นมีตัวหนังสือพิเศษอย่างเงี้ยครับมีสัญลักษณ์ขึ้นนี้ขึ้นมา ก็คือเป็นอาวุธ grand ที่สามารถพัฒนาได้ในตอนนี้นั่นเองนะครับผม สมมุติถ้าเราจะเข้าไปดูเราก็กดเข้าไปปุ๊บ มาเราก็จะเห็นไหมว่ามี Awakening นะครับผม ซึ่งมันต่างไงก็คือถ้าเราไปกด grand ชิ้นอื่นนะครับผมที่ยังไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้ เมื่อกี้หน้านี้ก็มีดาบโอลิเวียยังไม่มีนั่นเองเห็นไหมครับ จะไม่มีขึ้นสัญลักษณ์ Awakening นั่นเองนะครับผม เราเข้ามากดดู กด Awaken ได้เห็นไหมครับผมเราสามารถ change type ได้นะครับผมซึ่งอาวุธแต่ละชิ้นจะมี type 2 type นะซึ่งจะไม่เหมือนกันอันนี้เราต้องดูเองนะ อันนี้คือถ้าเป็นปกติอัพไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นเพิ่ม damage might กับ damage cap อีก 5%แต่ถ้าเราเลือกทางท่าไม้ตาย ก็จะกลายเป็นท่าไม้ตายแรงขึ้น 20%แล้วก็ CA damage ขึ้นCA damage cap อีก 10%แล้วก็เพิ่ม damage ท่าไม้ตายอีก 100,000 นะครับผม เราสามารถกด change type ได้นะ แต่คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมันเป็นการ reset นะ ต้องสมมุติถ้าเราไปอัพเลเวล2หรือ 3 ขึ้นไปแล้วเนี่ย แล้วกดมาเปลี่ยนทีหลังเนี่ย มันจะเสียของเปล่าๆนะครับผม ซึ่งแต่ละอาวุธเห็นไหมครับผมจะมีสัญลักษณ์ต่างกันนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นของมีดของโรเซตตานะครับผมชิ้นนี้มาปุ๊บก็จะเป็น defense นะครับผม นี่เขาจะมี defense กับ skill damage นะครับผมก็จะมีถ้าเป็น defense ก็จะได้ HP 15%สูงสุด level 4 คือ 25%หลักได้ 20%ก็ทำให้เลือดเยอะขึ้นอยู่ประมาณ 40%เลยนะครับผมแล้ว def อีก 20%ทำให้เราตายยากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่อยากได้ Defense ก็มาที่ Skill Damage ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะ ก็คือเพิ่ม Skill Damage Cap ทั้งหมดคืออีก 25%เลยนะครับผม ซึ่งทีม Skill Damage โดยปกติในตอนช่วงนี้ก็ยิงค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งตัดสินใจกันนั่นเองนะครับผมว่าอยากไปทางไหนนั่นเอง ซึ่งของที่ใช้อัพ เพิ่มกดเลสนะครับผมจะเห็นได้ว่ากด 1 ชิ้นฮะเลยไปเลเวล2ถ้า 2 ชิ้นก็ไปเลเวล3 3 ชิ้นไม่ขึ้น 4 ชิ้นล่ะสูงสุดคือเลเวล4ก็คือบังคับให้เราใช้ 4 ชิ้นนั่นเองนะครับผมก็คือเราต้องอาวุธซ้ำแกนประมาณ 4 ชิ้นที่เป็นธาตุ เดียวกันเพื่อให้อาวุธชิ้นนั้นขึ้นให้สุดนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่กดนะ เพราะว่ายังไม่ชัวร์เหมือนกันขอไปดูหลาย ๆ อย่างก่อนละกันนะครับ ว่าที่ไหนสนใจน่าสนใจเราก็จะทำชิ้นนั้นนะครับผม และถัดไปนะครับผมเราก็จะมาดูที่ Sky Scope Mission Birthday นั่นเองนะครับผมที่ทุกคนรอคอยนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะครับผมที่สำคัญที่สุดแล้วที่เหลือก็ยังเป็นเหมือนเดิมได้ point ได้เพชรเป็นปกตินะครับผมก็คือจากการบอสตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้เท่านั้นนะครับผมจากที่ผมดูมาก็ ถ้าคนที่ rank ไม่สูงมากไม่เกิน 120 ก็จะไม่สามารถเคลียร์ได้ทั้งหมด แต่ถ้า rank เกิน 120 แล้วก็สามารถเคลียร์ได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผม สูงสุดนี่ Birthday Celebration Mission 1 นะครับผมแสดงว่ายังมีอีกนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นแค่ครั้งหนึ่ง ซึ่งอันนี้ทั้งหมดสูงสุดก็น่าจะมีเป็น Golden Gift นะครับผม ก็ของสำคัญที่สุดใน Birthday Celebration Mission 1 นะครับผมก็แนะนำสู้ให้ตายยังไงก็ได้สู้ให้ถึงที่สุดก็คือต้องให้ได้อย่างน้อย 50 Mission นั่นเองนะเพื่อให้ได้ Sephira Involite เพื่อไปปลดล็อก Invoker นั่นเองนะครับผมอันนี้จะค่อนข้างสำคัญ แต่อันถัดบนอันบน 40 ไอที่ 40 Birthday ก็สำคัญเช่นเดียวกันก็คืออะไร Damascus นะครับผมถัดขึ้นไปอีก 30 ก็ยังดีเห็นไหมครับ ดีมากๆก็เลยโกบิกก้อนทองไว้ทำ10เทพไว้ทำนู่นทำนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผมจริงๆก็ถือว่าแจกต้นๆนะเขาคิดว่าเขาน่าจะเผื่อคนที่ rank ต่ำๆนั่นเองนะครับผม ก็เลยจะบอกว่าสำคัญไหมทั้งหมด3อันนี้สำคัญที่สุดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นของเล็กๆ น้อยๆนะ Awakening มี Gold Moon แถมมาอีกนิดนึงก็มี 2 อัน แล้วก็มี Golden Gift ไว้เปิดเสี่ยงดวงเผื่อดวงดีอาจจะได้ของที่ดีก็ได้แต่ส่วนมากก็เปิดได้แต่เพชรหยอด กับขยะนั่นเองนะครับผมไม่เคยได้อันที่สูงกว่านั้นนั่นเองนะครับผมเราจะกลับมาที่ Birthday Mission อันนี้อันแรกนะครับผม คือทำง่ายสุดเลยครับผมคืออะไรคือการหยอด 10 ทุกวันนั่นเองนะครับผม จริงๆไม่ใช่เรียกหยอด 10 หรอก คุณหยอด 10 ทุกครั้งอาจจะได้ 1 แต้มใช่ไหมล่ะ ทั้งหมดมี9 quest นะครับผมเห็นไหม9ครั้งคือประมาณ 90 หมุนนะครับผมเราถึงจะผ่าน quest นี้ได้จริงๆคือถ้าเกิดหยอดทั้งหมด ถ้าคนที่หยอดได้แค่วันละ 10 ก็จะประมาณแค่ 9 วัน แต่คนที่ได้ 30 20 ก็จะลดเวลาลงนั่นเองนะครับผมซึ่งรางวัลสูงสุดของอันนี้ก็คือการค้างที่หยอดที่ 90 นั่นเองนะครับผม ก็คือเราจะได้ตั๋วอาวุธ Grand Weapon Draw Ticket นะครับผม Draw Ticket นะครับ Draw Ticket คืออะไร คือการกดเป็นกาชาไม่ใช่ Pick Up นั่นเองนะผม ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะ นึกว่าจะใจดีแจกแบบให้ Pick Up ซะอีกนะ แต่เขาบอกว่าของพวกนี้มันก็มีตั้งแต่ของล่าสุดนะครับผมยันไปเก่าสุดของอาวุธ Grand ซึ่งเป็นกาชาเท่ากับว่าเรามีสิทธิ์หยอดซ้ำของเก่า เพราะฉะนั้นใครอาวุธ Grand เยอะก็ทำใจกันให้ดีนะครับผม เพราะมีโอกาสออกซ้ำเยอะมากนั่นเองนะครับผม และแน่นอนนะครับผมตอนนี้ Ticket Draw ของเป็นเวอร์ชัน Classic Draw เนี่ย มันโดน reset เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตู้นี้จะ reset อีกที่ในวันที่ 10 ปีหน้านะครับผม ซึ่งตัวละครก็จะเป็นตัวละครรุ่นเก่านั่นเองนะ นี่เราก็จะสามารถ spark ได้นะตัวรุ่นเก่า แต่จริงๆสำคัญสุดของเขาก็อาจจะไม่พ้นโมนาศูนย์ก็ได้สำหรับคนที่ดวงไม่ดีหยอดไม่ค่อยได้ เราก็ต้องมานั่งดูนะครับผมโมนาศูนย์ที่เขาให้แลกก็คือ พวกนี้ครับ Primal เห็นไหมเซอุสไททันฮาเดสแอกนิส เซฟิรัสแล้วก็วรุณนะครับผม พวกนี้จะเป็นพวกที่สำคัญที่สุดสำหรับโมนาสูในการทำทีม Primal นั่นเอง ก็คือเราสามารถกด stat ไปได้เรื่อยๆเก็บไว้ได้ยิ่งช่วงหยอดฟรีเนี่ยถ้าในตู้หลักไม่มีตัวที่เราถูกใจแล้วก็ผมก็แนะนำว่าให้มาหยอดเก็บไว้ในช่วงนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าเราอยากหยอดเก็บในตู้นี้ไปเยอะๆครบ300เราก็สามารถหยิบตัวละครได้นั่นเองนะครับผมจริงๆอย่างในตู้นี้มันก็จะมี พวก character เก่งๆอยู่เหมือนกันนะที่โดรีมาเก่งๆก็เท่าที่ผมนึกออกนะครับ ก็จะมีลุงที่เป็นแกรนดาฟตัวหนึ่งเนี่ยแหละตัวนี้ที่เก่งซึ่งตัวนี้จะไม่สามารถหยอดได้ในตู้ปกติแล้วนะ มันจะมีอยู่แค่ตู้คลาสสิกเท่านั้นก็จะมีพวกอย่างตัวนี้ ลิลลี่ก็ถือว่าเป็นตัวเก่งธาตุน้ำที่ช่วยป้องกันได้ดีนะครับผม หรืออย่างเพตต้าก็จะเป็นปรับมาใหม่มันก็จะมี skill หลบช่วยเพื่อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม อย่างนั้นแม่มืดก็ถือว่าเก่งแล้วยิ่งแวมปี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าเก่งแค่ไหนนะครับผมก็โดยประมาณจะประมาณนี้แล้วกันนะก็จะเป็นตัวละครเก่าๆซึ่ง จริงๆเหมือนว่าหวังไว้ว่าคือน่าจะเป็นที่มนต์อสูรซะมากกว่าตัวละครนั่นเองนะครับผม และแน่นอนตอนนี้ก็จะมีโปรเพิ่มขึ้นให้เรามาโปรกันเยอะขึ้นนะครับผมการเรากดที่ไปที่ Special นะครับผมกดที่ เลื่อนลงมาเห็นไหมครับผม Showdown and Clash นะครับผมกด select เข้าไปจะเห็นได้ว่าตอนนี้แม้แต่กระทั่งเซโนเราก็สามารถฟาร์มได้แล้วนะครับผมและนี่ก็เป็น showdown ที่เราสามารถ skip ได้กดโลก play ไปกดไหมกด skip กดไฟออไป แย่
己の生き汚。
幸せ。
skip แบบโปรไปทุกตัวเลยนะครับผมนี่ มีทุกตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับที่เขาเพิ่มโปรเข้ามานะครับผมและอีกอย่างนึงเพิ่มขึ้นมาของอีเวนต์นี้นะครับผมนั่นก็คือ job ใหม่นั่นเองนะครับผมมาเรามาดูกันเลยแล้วกันมันเป็น job ที่4นะครับผม เลื่อนลงมาสร้างสุดนะครับผมยามาโตะนั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นการบอกว่าเรามีของครบไหมเงื่อนไขครบไหมเห็นไหมขึ้นเคลียร์คือ CP เราครบอันนี้เรื่องขาด พวกสัญลักษณ์อาวุธพิเศษนะเราสามารถ trade ได้หรือจะเล่นจาก quest ก็ได้ก็คือไปเล่นใน co-op นั่นเองนะครับผม แต่ขี้เกียจอะเราก็แลกจาก point ได้นะครับผม แลกไปเลย20อัน แต่เราก็ยังขาดตรงนี้อยู่ก็คือเราต้องการ trophy Hero Over the Serpent เนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะกดเข้าไปเล่นเลย เขามาให้กด skill เล่นๆแหละแต่จริงตัวนี้มันไม่ใช่ job ที่สำหรับเล่นติดปกติสักเท่าไหร่นะจ๊ะและหลังจากเคลียร์เรียบร้อยใช่ไหมเราก็จะขึ้นเคลียร์สามารถเราก็สามารถ unlock ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัว job นี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายเพิ่มอีกทีในตอนหลังแล้วกันนะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขการที่ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับผมคือ job ที่ อัปเกรดขึ้นมาจะมี Ultimate Mastery แล้วนะครับผมคือ job 4นะอันนี้จะมีแค่ไม่กี่ job แต่เรามาดูก่อนสักหน่อยแล้วกันนะครับผม ก่อนที่เราจะได้ก็คือก่อนที่เราจะได้ต้องไปเล่น ด่านก่อนนั่นเองนะครับผม เราก็แค่กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกไป อันนี้คือธาตุอะไรก็ได้มั้ง ก็ใส่มั่วๆไปก็ได้ ไม่น่าจะยาก นี่เราก็จะปลดล็อก Ultimate Mastery นั่นเองนะครับผม แล้วเมื่อกลับมาดูนะผมนี่ก็จะไปบอกแล้วว่า Ultimate Mastery เพิ่มขึ้นแล้ว Use Treasure to new skill Unleash นะครับก็คือพลังความสามารถจะเพิ่มขึ้นนะครับผมถ้าเราปลดปล่อยความสามารถที่แท้จริงได้ ก็น่าจะเป็นการเก็บเลเวลทั่วไปใช่ไหมนะกดดูซิ เอาของที่ไม่ใช้อย่างเบลเซบับล่ะ อ๋อ นี่ไงเขาบอกแล้ว30 30แล้วใบแดง 3นะครับผม โอ้ กดผิด ใบแดงอยู่ที่3แล้วของมังกรล่ะ อยู่ที่7อันนี้มา5นะครับผม ผมจะทำอัพเลเวลไปหน่อยแล้วกันนะ อย่างสักอันนี้สัก10อันดู เลเวลขึ้นไป1ได้ Attack เพิ่มขึ้น3,500นั่นเองนะครับผม เราก็จะเป็นครบแล้วเรียบร้อย ดูซิว่า Ultimate Mastery กดปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็คือ skill เปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย เอฟเฟก กด get ได้ทุกอันไหมเรามากดดูแล้วกัน โอ้ ก็ต้องใช้ของอีก อันนี้ได้จากอะไรเอ่ย ได้จาก C Job Point บวกกับเม็ดขาวและเม็ดดำนะครับผม เพื่อให้ได้เป็นไอเม็ดนี่1เม็ด กับตราสัญลักษณ์ โอ้ ไม่เท่าไหร่ อันนี้ยังทำได้อยู่ และอันนี้อะไรเอ่ย ได้จากเช่นเดียวกัน Job Point นะครับผม 5,000 เลยนะ CP นี่ถ้าใครเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย น่าจะค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่าจำนวนค่อนข้างน้อย แต่เดี๋ยวผมจะไปแลกก็แล้วกัน ไฟขาวไฟดำ ไฟขาวไฟดำก็น่าจะเป็น ผ้าหมดทั้งหมดใช่ไหม อันนี้เม็ดมากกว่ามั้ง เม็ดเป็นฮาบุตไฟน่าจะเป็นแกนเด้ ส่วนใหญ่จะใช้นี่จำนวนค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ใช้แต้มแรกได้อยู่ หยดน้ำนี่อะไรเนี่ย อ๋อโอเค ทุกอย่างก็คือเหมือนขั้นบนจะเป็นบาฮามุดแกนเด้ แล้วก็จะเป็นบาฮามุดอีกตัวหนึ่ง อันนี้เมื่อใช้ อันนี้คือ skill Blood Seeker อันนี้คือจะหยุดต่อเมื่อไม่มี HP ก็คือทุกครั้งจะใช้พลังประมาณ 25% นะครับผม Upon using charge attack ทุกครั้งที่ใช้ทำให้ตาย จะเพิ่มพลังโจมตีอย่างรุนแรงอะไร Sharp Boost Attack 1 ฮิตนะครับผม แล้วก็ไม่สามารถ remove ได้ แล้วก็เลือดจะลดต่อเมื่อมันไม่มี HP ให้ใช้แล้ว โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวผมไปแลกมาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม
いらっしゃ冒険で手に入れた真なるアニマ
นี่ก็คือสิ่งที่บอกเม็ดขาวเม็ดดำฮะ
個ずつの交換で星の砂をお渡しできます。
แหละอันนี้คือบาฮามุดนั่นเอง ถัดไปก็นอกจาก Wing of Terror ก็จะเป็น Peacemaker Wing นะครับผม
真剣の輝きも
เนี่ยไฟขาวไฟดำ
シルちゃんにお任せ。
ต่อไปก็เป็นImperial Extension นะครับผม
星の世界の力を感じる
ใช่ไหม
とっても貴重なトレジャーです。
ใช่ไม่ใช่แล้วไปก่อนแล้วกัน ต่อไปก็แต้มแสงประกายไอเทมนะครับผมมันต้องอยู่ในหัวข้อไหนนะ อยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงอยู่ตรงนี้ เลือกอันที่เป็นขวานมันใช้ประมาณ 30 อัน ถ้าทั้งหมดก็ต้องเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแลกมา3โอเค คราวนี้ผมถือผมแลกเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะเทรดแบบนี้ไปเลย ได้แล้ว เอามาปลดล็อก แต่ใช้ job point ค่อนข้างเยอะนะ 5,300 มันก็ 15,000 บางทีถ้ารู้สึกท่าไหนไม่จำเป็นก็จะไม่ต้องก็ได้นั่นเองนะแล้วถ้าเกิดถามว่า job ไหนที่เปลี่ยนได้บ้างนะครับผม ในตอนเซตแรกตอนนี้นะผม มันจะมีแค่ Berserk อัสลัส เคนโก แล้วก็เนโกะ Master นะครับผม อ่ะ Necromancer นะไม่ใช่ Master ขออภัย แล้วถัดไปเขาบอกในอนาคตนะครับผมก็จะสลับเพิ่มขึ้นมาก็อีกทีก็จะเป็น อีก 5 อันนะครับผม ก็คือเซจ Chaos Rule Elysian แล้วก็ Rune Slayer แล้วก็ Glory Bringer นะครับผม โดยส่วนใหญ่จากที่ผมดูเนี่ยจะเป็น job 4นะครับผมจะยังไม่มี job 5 ในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะ job 5 จะมี Mastery อันนี้ Ultimate ใช่ไหมเขาเรียก Ultimate Mastery นะครับผม และคราวนี้เรามาดูอะไรกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม พวก skill พิเศษพวกนั้นนะผมจะสามารถใส่จาก Extend Mastery ปกตินะครับผม นี่จะมี2หน้าให้ คือสลักง่ายๆดูว่าเป็นสีแดงนะครับผม และก็น่าจะใส่ได้แค่2อันเช่นเคยนะ Extend Mastery ไม่เคยใส่เกิน2ชิ้นเห็นไหม คราวนี้ก็จะได้เห็นประมาณนี้แล้วนะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นคลาส5ที่เป็นคลาสสัตว์ถัดไปของ Berserker นะครับ ว่า skill ตัวนี้จะสามารถเอาไปใช้ได้ด้วยไหม นั่นก็คือไวกิ้งนั่นเอง จะเห็นได้ว่า skill โดนเอาออกไปแล้วนะ เรากดเข้ามาดูปุ๊บ Extend Mastery ก็จะเหลือหน้าเดียว แล้วก็จะไม่มี skill ที่พูดนะแสดงว่า Ultimate Mastery ใช้ได้กับ job ใด job หนึ่ง ไม่ใช่ดิ Ultimate Mastery จะใช้ได้กับ job 4 เท่านั้นนะผม ไม่สามารถใช้กับ job 5 ได้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหยอดกันสักหน่อยแล้วกันครับ ตู้แรกสำหรับครบรอบปีนั่นเองนะครับผมแหม เราก็เห็นแล้วนะครับว่าผมได้เป็นกาชาปินเฟรนซี่นั่นเองนะครับ แน่นอนจริงๆก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตู้นี้จะเป็นตู้คูณ rate ตัวละครนั่นเองนะครับผม เราดูได้ง่ายๆเลยเราเขาบอกก็ดูตรงนี้ก็ได้กดใช่ไหมดอ rate up เป็นตัวละครล้วนๆทุกตัวในตู้นะครับผมถึงจะเอาตัวข้างหน้าตู้มาให้ดูว่านี่นะ rate ตัวนี้ด้วยนะ แต่ปัญหาคือคูณหารเท่ากันหมดเลยโอกาสซ้ำก็สูงนั่นเองนะครับผม มาเรามาเช็คที่เดือดอ rate ตรงนี้ก็ได้นะ เราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ได้ทันทีเลยใช่ไหมตู้นี้ยังเป็น 3%อยู่นะ ยังไม่คูณ 2 นะครับผม แล้วก็ตัวละคร rate จะกลายเป็น 0.015 ทุกชิ้นนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเราเลื่อนมาดูที่มนอสูรมนอสูรมนอสูรลงมาอยู่ล่างสุดนะครับผม จะเห็นได้ว่าเหลือ 0.005 นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะคาดหวังได้ยากลง ต้องเรียกว่ายากลงไหมหรือยากขึ้น <laughs> โอเค ไม่เป็นไรจริงๆก็เสียดายนะ เพราะจริงๆผมเล็งมนอสูรในรอบที่แล้วเหมือนกันแหละ เพราะมันมีคุณ rate ของยาติม่าขึ้น แต่ปัญหาคือมีมนอสูรยาติม่าแล้วก็มี เขาเรียกมีเบลเซบับแล้วก็มีคังุยะซึ่งมันมีอยู่แล้วไง เพราะงั้นโอกาสออก ไปซ้ำก็น่าจะสูงอยู่ ก็ถือว่าเสียดายแหละ เพราะว่าโอกาสได้กาชาปินมานี่ก็ได้ SSR แน่นอน1ชิ้นนะแหม ก็ถือไม่เป็นไรครับผม เพื่อให้เป็นอะไรเป็น ดูให้ครบกับอีเวนต์เข้ากับอีเวนต์สักนิดนึงแล้วกันนะ ขอเปิดประเดิมตู้แรกของ ครบรอบ 9 ปีเดี๋ยวนี้นะครับผม ดูซิรอบนี้จะได้อะไรครับ หรือจะได้แค่โกมูลนั้น เรามาดูกันดีกว่า มาผสมนะครับผมไม่แปลกใจไม่ซีเรียสนะครับผม โอ้โห มาปุ๊บก็รุ้งเลยนะครับผม อันนี้เขาจะบอกขึ้นเตือนเลยมั้งเนี่ยมันมี Silver Moon ถือว่าได้เร็วเกินหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ถ้าได้เร็วเกินอย่างนี้มีสิทธิ์ได้มุกกุหรือเปล่า เราก็ตอบไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราไปดูด้วยกันเลยแล้วกัน skip ก่อน ขอของใหม่ กีตาร์ลุงตูรู้สึกไม่ถูกใจแน่นอนสิ่งนี้ อือหือตัวผู้อีกแล้ว
残月
เราไม่ใช่อยากได้ด้วย น่าโมโหจริงๆ
ギターベンジャミン。
ベース、ジャスティン。
ドラム
นะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะได้
バレンティン。これから貴様を
อาวุธอะไรมาก็
地獄に連れて行ってやる。
กุ้มใจอุตส่าห์ได้ดีๆนะครับผมโอเคเพราะงั้นเราก็จะกลับไป น่าจะกดกลับไป back กลับไป home มั้ง สั่นไหมโอเค โดยปกตินะครับผมเวลาเราได้กาชาปินแล้วเราหยอดได้1ได้ SR ในช่วง ถึงประมาณ1ถึง30แรกนะครับผมมันจะมีโอกาสออกมุกุเฟนซี่สูงมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อแล้วกันว่ามุกุอันนี้จะเป็นอะไรนะครับผม แน่นอน draw rate มันจะสูงขึ้นนะ มันจะมากกว่ากาชาปิน ก็ draw rate มันจะปรับจากนะเป็น 9% นะครับผม ก็โอกาสได้9%ถ้าโชคดีก็ได้หลายชิ้นหน่อย แต่ถ้าโชคไม่ดีก็ได้ประมาณชิ้นหนึ่งนะ อะไรประมาณนี้เป็นต้นไป ลุยกันเลยแล้วกัน แหมมาซ่อมอย่างนี้ทุกทีนะ โอ้โห ลุงมาตบหน้า โอ้โหจบแล้วครับผม ลุงตบหน้า โกนมูลไปเด็ก เยี่ยม เปิดประเดิมได้อย่างดีมากนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการหยอดตู้ในครั้งแรกก็จะประมาณนี้เท่านั้นแหละ ถือว่าดวงไม่ดีนะครับผมโมโหครับ อุตส่าห์โชคดีได้น่าจะได้ตัวละครที่อยากได้หน่อย ตัวหน้าตู้นี่อยากได้เยอะมากแต่ไม่เคยให้กันนะครับผมเอาละครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็จริงๆอาจจะพูดได้ไม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็จะเลือกเฉพาะอันที่คิดว่าสำคัญละกันนะเพราะขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยและสามารถคอมเมนต์ถามกันไว้ได้นะเผื่อวันไหน ยังไม่ได้ตอบแล้วคือท่านผู้ชมสนใจก็เผื่อจะมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมแล้วในคลิปถัดไปก็น่าจะเกี่ยวกับ Event and You นะผมตอนนี้ and You จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราจะดูว่าของที่ให้จากอีเวนต์นี้มีอะไรบ้างแล้วก็จะมีต่อไปอีกหลายอย่างเหมือนกันนะที่วางไว้ว่าจะทำนะครับผมเพราะฉะนั้นก็รอๆกันหน่อยนะครับผมเพิ่นคนทำคลิปขี้เกียจก็คือตัวผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม Granblue Fantasy กันต่อไปนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กันคราวนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย